สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้นะ จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง อะไรที่มัน ควรทำนะครับ เรียกว่า แพทมาพากิจวัตรเปลี่ยน V3 น่าใช่ V3 นะ หรือจะ V อะไรก็ช่างมันเถอะนะ ก็ ผ่านมากี่วันแล้วล่ะหลังจากแพทเข้ามานะครับ น่าจะ วันที่พุธพฤหัสศุกร์เสาร์3วันละนะครับผ่านมา3วันก็พอจับทิศจับทางได้บ้างแล้วว่า วันหนึ่งนะครับ ต้องทำอะไรบ้างนะ ซึ่ง แพทที่เข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ มีอะไรหลายๆอย่างเยอะนะแต่ผมถือว่าเป็นแพทไม่ใหญ่นะครับ แพทไม่ใหญ่ดังนั้นกิจวัตรเราเปลี่ยนนิดเดียวนะครับ มีบางอย่าง ต้องตัดทิ้งเพราะมีบางอย่างเพิ่มมานะ เบื้องอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือสิ่งที่เข้ามาใหม่กดเช็คที่ตัว P ง่ายสุดนะครับ คือที่ราบแห่ง ราตรีแห่งที่ราบละอองนภานะครับ เนี่ยของอย่างนี้เลยนะ คือ ที่เนี่ยเอาเรามาหาอะไร เรามาหาโซชิลนะครับโซชิลสีส้ม ประจำสายอาชีพ ซึ่งเรื่องโซชิลเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกต่างหากมาอีกทีหนึ่งนะ ดังนั้นก็ โอเคนี่คือของใหม่ของอย่างที่1นะครับ อย่างที่2กิจวัตรที่เราจะต้องมาลุยกับมันคือ คุกใต้ดินมังกรดำ ไกด์ทำมาแล้วเมื่อวานนี้ไปหาดูนะครับ อันนี้นะครับต้องทำมา คุกใต้ดินมังกรดำ นอกนั้นแล้วก็นี่นะครับ เรือโจรสลัดไร้เสียงนะ บางคนจะเรียกว่าปีศาจปูนะหรืออะไรหรือดันน้ำมันดันน้ำเน่าดันปู หลงผิดอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ไม่มีอะไรนะ แล้วก็อันนี้จุดโจมตีในป่าเงามืด นะอันนี้ก็น่าทำนะครับ อันที่ผมพูดนี่หมายถึง quest ที่เกี่ยวกับผลประโยชน์นะแล้วก็ ทั้งหลายทั้งมวลนี้ครับ สำคัญที่สุดก็คือตรงนี้นะนี่ตรงนี้สำคัญมากเลย มันคือ Daily Quest นะครับ Daily Quest เนี่ย มันจะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 3 4 5 6 7 มันจะมีทั้งหมด7 quest นะครับ โดยที่ quest ที่มันขึ้นอยู่ใน Daily Quest เนี่ย มันก็คือ quest ที่เรารับเป็นประจำนะครับ จากบอร์ดจากหน้าดันอะไรนั่นแหละ มันแค่เอามายัดไว้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จปั๊บ มันก็ถือว่าทำในนี้ด้วย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำ7 quest นะ แค่เลือกทำแค่นี่ 3 หยิบมา3 quest ดูว่าเอ้ยอันไหนเราทำไหว คุกใต้ดินลงไม่ไหวอ่ะไม่ต้องทำนะครับ เรือโจรสลัดไร้เสียงปู่อ่ะพอไหวไปทำบ้างทำบ้างนะ กดน้ำแข็งลงอยู่แล้วทำได้ รางเขี้ยวน้ำแข็งทำได้ หยิบมา3 quest ทำเสร็จปั๊บรับของตามนี้เลย นี่นะครับ ช่วยเห็นนะ พรุ่งนี้มีอะไรดูได้ด้วยนะครับ พรุ่งนี้มีสี่อย่างนี้ แล้วพรุ่งนี้มีอะไรรออยู่ นี่รางเขี้ยวน้ำแข็งง่ายๆนะครับทำเยติก็ง่าย อนุสรณ์สรกรุงยากไปไม่เอา คุกใต้ดินมังกรดำยากไปไม่เอา มีอะไรอีก แมอารีนาไม่อยากเล่น <laughs> ลานประลองลมกดไม่อะนี่ลานประลองลมกดก็ได้นะครับ ไปหาเล่นเอา แต่3ครั้งนะ หรือไปปราบจักรพรรดิบรรพการก็ได้นะครับ ที่บาคลั่งนี่นะครับ ดังนั้นในกิจวัตรประจำวัน สิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ คือ Daily Quest หยิบมา3 quest แล้วมารับของรางวัลนะ โอเค เข้าเนื้อหานะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบทำอะไร อยากแบบว่าเวลาเยอะมากเล่นเกมวันละ10 ชั่วโมง <laughs> มันก็ต้องทำ quest นะครับ ไม่มีอะไรเหนือไปกว่านั้น quest ประจำวัน 40 quest ทำอะไรนะครับ มาอยู่ที่หอมูชิน ก็ต้องขึ้นมูชิน Tower นะครับ ไล่ตั้งแต่ชั้น 5 ขึ้นไปชั้น 15 ถ้าไหวนะครับ ตรงนี้มี 7 quest ได้ 30G นะครับ มูชินเสร็จไปไหนต่อ ไปหาไล่ quest ที่มันคุ้มเงินนะครับ เพราะเงินยังเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้ กด M นะครับตรงนี้อันนี้ป่าผมจะไม่จัดเต็ม 40 quest นะ ผมจะดูความเวลาที่เราเสียไปอ่ะเป็นหลักว่ามันคุ้มนะครับ ใช่เว้ยนะ ที่นี่นะครับ3 quest ตรงนี้นะ ที่ซากปรักไส้เว่ยนะครับ เนี่ย ตรงนี้คุ้มที่จะทำนะครับ <coughs> แค่3 quest เอง ได้เท่าไหร่ ประมาณ6โกนะครับ ตรงนี้ต้องทำหมู่บ้านภูมายา กิจวัตรประจำวันหมู่บ้านภูมิยา ก็ยังเป็นอะไรที่น่าทำอยู่นะครับ3 quest ตรงนี้ เนี่ยไอ้ปืนโตใหญ่เรือปลักนักฆ่าปลักนักฆ่าลึกลับเนี่ย3 quest ตรงนี้น่าทำ นะครับ นอกนั้นที่เคยทำมา ผมเลิกเพราะว่ามันได้แค่โกเดียวแล้วเสียเวลานะครับ แต่จะมีอัน dungeon ใหม่อันหนึ่งที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้อาจจะรู้แต่ว่าหาทางไปไม่เจอ เนินเขามังกรนะแล้วไปหมู่บ้านหินหยก นะครับ นี่ตรงนี้ ที่รกร้างกริมฮอนนะครับที่นี่มี3 quest แต่ว่า quest บอสพื้นที่เนี่ยที่มันจะใช้เวลารอบอสนานๆ quest นี้จะได้4โกนะครับ อีก quest หนึ่งได้โกหนึ่งอีก quest หนึ่งได้ไม่ถึงโกอันนี้ถ้าอยากมาลองของใหม่ <coughs> มาลองได้ตัวนี้มี3 quest นะ หมดละ quest บนแผนที่ที่ผมทำเต็มที่มีแค่นี้นะครับ นับใช่เว่ย3นับภูมายา3ที่นี่อีก2นะ8นะครับ มูชิน5ถึง15อีก7เป็นเท่าไหร่15นะครับ ทีนี้ที่เหลือผมไปไหนที่เหลือผมมาทำที่นี่ทั้งหมดเลยนะ
문파원이 접속했습 니다.
เริ่มจากราตรีแห่งทิราชอรภานะครับ เดี๋ยวเปิด เจควบคู่กันไปนะครับดูให้ดี ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ฮะราตรีที่ราชอรภานะเมื่อกี้มีเท่าไหร่ละ15 quest นะครับ ก็จะมีเพราะว่าเราต้องการ soul shield สีส้มนะ soul shield สีส้มเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็น soul shield สำหรับ PVE นะ ดังนั้น soul shield สีส้มเนี่ยเวลาเราไปล่าเต่า มันก็จะ drop จากกล่องเต่าก็มีนะครับแต่ว่าถ้าใครโชคร้ายเปิดไม่ได้มันจะให้ดอกไม้มาแทน เราก็ต้องทำ quest พวกนี้นะครับเนี่ยมันจะดอกไม้เนี่ยบุปผาเขี้ยวจันทร์พวกเนี้ยมันจะเอาไปรวม เพื่อแลกเป็น soul shield ได้นะครับ เนี่ย ทุก quest มันจะให้หมดเลยเราต้องทำทุกวันนะครับ4 quest ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้อีก4 quest ตรงนี้ ส่วนดอกไม้แลกยังไงนะครับอ่ะกด i ซ้อนเข้ามาอีกทีหนึ่ง ไปดูที่ Dragon Express นะครับ soul shield เห็นไหม เนี่ยกล่อง soul shield เนี่ยใช้5ดอก10ดอก15ดอก20ดอกว่ากันไป8กับ7นะครับใช้100กับ80ดอกดังนั้น1ถึง6อ่ะยังพอ drop ได้นะครับเจอเรื่อยๆแต่ว่า7กับ8 drop ยากมาก ดังนั้น ดอกไม้เก็บสะสมไว้เพื่อแลกเบอร์7เบอร์8นะครับแต่ถ้าเกิด drop เบอร์8มาเลยก็โชคดีมากนะ ต่อมานะครับตัวนี้4 quest เนาะ เอาละต่อ ของใหม่อย่างที่2คุกใต้ดินนะครับนี่ คุกใต้ดินมี3 quest นะดูให้ดีเห็นไหม18โกอ่ะไม่อยากลงจริงๆเหรอลงนะครับ ศึกษาคลิปนะแล้วก็ F8 ก็ได้หรือว่าจับกลุ่มไปลงก็ได้นะครับ แล้วนี่อีก1โกนี่อีก2โกเป็นไง21โกนะครับ Daily Quest ของคุกมังกรใต้ดินนะครับ บวกอีก3 quest ต่อมาก็สรกุงครับสรกุงนี่เห็นได้ quest เยอะนะครับนี่เห็นไหม1 2 3 4นะครับ เฉพาะสรกุงก็ได้เท่าไหร่2 3 4 4กว่า ไม่เบ็ดเสร็จประมาณ5นะครับ5โกนะ แล้วก็มา4 quest นะครับ และที่สำคัญอนุสรณ์สรกุงจบ quest ได้ 8G 8 โกอีกนะครับรวยมาก ต่อมาก็ ขาดไม่ได้เลยคือโกดังน้ำแข็ง ไม่ใช่หรือไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมาดีกว่า นี่เรือโจรสลัดไร้เสียงนะครับผมก็ทำนะครับเรือโจรสลัดไร้เสียง นี่ว่า เนี่ย มี3 quest นะครับ2กับ3นะ มี3 quest แล้วก็ได้เงินประมาณ3โกนะครับ ทีนี้ soul shield ใหม่สีส้มของ PVE มีของ PVP ก็มีนะครับอยู่ในสมรภูมิ แล้วมันก็ต้องใช้ไอชิ้นนี้เป็นจำนวนมากนะครับ นี่ของชิ้นนี้ นี่ ชิ้นส่วนพายุนะครับ ดังนั้นถ้าใครชอบลง arena ก็ไปหาจาก quest arena ได้ด้วยแต่ผมไม่ชอบ แต่สมรภูมิผมพอลงได้ผมชอบลง ผมก็ไปรับ quest จากสมรภูมินะครับ ก็จะได้มานี่ เนี่ยได้มาแล้วนะครับ ไปหาสักชิ้นหนึ่งในนี้มีกล่อง เผื่อจะเปิดได้ก็ลงด้วยก็ทำ2 quest นะครับ ก็ได้ประมาณ2โกนะ2 quest นี่นะครับสมรภูมิ มีอะไรอีก แล้วก็มี โกดังน้ำแข็งนะครับกับ แท่อานัต ตัวนี้อีก2 quest เบ็ดเสร็จ พอทำมาแล้วมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 28-30 quest เนี่ยแหละครับ ถือว่า ความเข้มข้นในการทำ quest ลดลงเยอะนะครับแต่ว่า เงินที่ได้กลับมาเท่าเดิมนะครับเท่าเดิมเพราะว่า 28 quest ใช่ไหมหายไป 12 quest แต่เราไปชดเชยจากไอ้นี่ไงเนี่ย18 19 20 21 21G ตรงนี้นะครับ เพราะว่า quest ที่อยู่บน field ทั่วไปเนี่ยมันก็ให้เต็มที่ก็ quest ละ 1G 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 ไง12 quest ก็ 12G นะครับแต่ว่าเรามาทำ quest ตรงนี้3 quest เนี่ยได้มา21ดังนั้นเงินที่เราหาได้ต่อวันน่ะเฉลี่ย 100G จะกลายเป็นประมาณ120นะครับถ้าเกิดว่าเราทำ quest นี้เข้าไปแค่นี้เองนะ แต่ ทางเลือกที่2นะครับ สำหรับคนที่มีเวลาน้อยมาก เล่นได้แค่ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงนะ ตัดออกให้หมดเลยนะครับ เหลือแค่อะไรบ้าง มูชิน 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ มูชินขาดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามูชินใช้เวลาแค่ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ พิชิตตั้งแต่ 5 ถึง 15 เนี่ยได้มา 30 โกนะ แล้วก็เอาเวลาที่เหลือไปลงคุกใต้ดินมังกรดำนะครับ เนี่ย 3 quest นี้ แล้วก็ ซอลกุง 4 quest นะครับ โกดังน้ำแข็ง แล้วก็จินโซยอนแท่น้ำแห่งสวรรค์เนี่ย จบ แล้ว เพราะว่าราตรีแห่งที่ราชนรภาเนี่ยทำไม่ได้แน่นอน นะครับ เพราะว่ารอบหนึ่งปาร์ตี้ฟิตๆเลยก็ประมาณ 45 นาทีนะครับ แล้วคุณมีเวลาเล่นแค่ชั่วโมงกว่า ดังนั้น ไอเนี้ยก็ไม่ต้องมีกับเขาหรอก <laughs> ก็เอาเท่าที่ได้นะครับ ทำแค่นี้ และที่สำคัญสำหรับคนมีเวลาน้อย คุณต้อง มาดูก่อนเลยว่า เฮ้ย วันนี้ให้ทำอะไร เนี่ย วันนี้ให้ทำอะไร ไปทำตาม ปึ๊บเก็บ3 quest พอเลิกออกนะครับ นี่คือสั้นสุดละ เก็บ3 quest พอเลิกออกนะครับ ถ้ามีเวลาสักหน่อยก็ทำอย่างที่ผมบอก มูชินทาวเวอร์นะครับ คุก แล้วก็อนุสรณ์สลกุง จินโซยอน ท่าน้ำแข็ง แค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้นะ เรื่องโซเชียลขอติดไว้ก่อนนะครับ พอดีมีข้อมูลบางอย่างที่ อยากจะได้ไว้ในมือ ขอมีไว้ในมือก่อนแล้วค่อยทำ ไม่นานเกินรอนะ ขอจบ คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามใดๆ ถามได้นะครับ ใต้คลิปหรือจะไปถามจากในเพจก็ได้นะครับ งั้นก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับผม